พัฒนาที่แห่งนี้นะครับ ผมเชื่อว่าที่แห่งนี้นะฮะเป็นมุมมุมหนึ่งเป็นเขตเขตหนึ่งที่จะเติบโตในอนาคตครับเขตที่จะโตในอนาคตเราก็หวังไว้ว่านะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะสามารถรับใช้พ่อแม่ทุกคนด้วยนะครับ
เอกถ่ายรูปให้เจ๊หน่อย
ก็วันนี้ฮะ
ไลฟ์
มาทำบุญร่วมกันก็ถือว่าเราได้ร่วมทำบุญกันส่วนหนึ่งก็ขอให้ทุกคนมีจิตใจที่แจ่มใสบริสุทธิ์แล้วก็พร้อมที่จะไปพบกับเรื่องราวท้าทายในวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยที่เกิดขึ้นนะครับ
หันให้เจ๊มาดูเชอรี่ดิ สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับท่านสกเขตสะพานสูงนะคะเชอรี่มัทุรสเบน
ขอบคุณมากเลยนะครับโมทนาสาธุนะครับ
ค่ะ
ก็
ได้ค่ะเฮียค่ะ
ดีใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าได้ทุกคนที่ได้มาได้มาได้มาพูดแนะนำตัว
พี่อิ่มมาเยี่ยมเยียนพื้นที่นะคะมาสรงน้ำพระกันอยู่วัดลาดบัวขาวค่ะไม่ได้มาแค่พี่อิ่มนะคะพี่จอนก็มา
นะครับเพราะเราเป็น สถานที่นะครับ เป็นสถานที่วัดนะครับ
ไปหาพี่จอน
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย
รวมตัววันนี้รวมตัว
ได้เข้ามาแนะนำตัวก็ดีเหมือนกัน
อ่ะเอกถ่ายรูปให้เฮียหน่อย
เนาะเราพี่น้องเราจะได้รู้สึกว่า
แล้วก็อันนี้อาจารย์เม้งนะคะ
นักการเมืองกับประชาชนหรือชาวบ้านได้อยู่ใกล้ชิดกัน
สวัสดีค่ะอาจารย์เม้งค่ะ เฮียชัยด้วยเฮียชัยสวัสดีค่ะ
นะครับก็มีเวลามีเรื่องยาปัญหามีเรื่องทุกข์เรื่องอะไรกันจะได้ช่วยกันปรับปรุงแก้ไขกันนะครับ
พี่ก้องด้วยพี่ก้องมาถ่ายรูปกันก่อน
วันนี้ก็อย่าลืมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ว่าปลายทางสงสัยน่าจะอ่าอะไรอ่ะ
แล้วก็อยู่กับผู้สมัครเขตสะพานสูง
สวัสดีครับ
วัตถุมงคลจะมีหรือเปล่า
ประเวศใช่ไหมคะ
ต้องนะครับสวัสดี
นะครับก็
พี่ก้องนะค
ทุกท่านนะครับ
คงจะหมดแล้วเหมือนกันนะ
ะ
ครับ
เนาะ
วันนี้เรามาสรงน้ำพระกันนะคะในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
หมดแล้วครับ อ๋อยังมีอยู่เหรอครับ
อยู่ที่วัด
หมดแล้วนะครับเอาละครับไม่เป็นไรเนาะวันนี้เราก็เราได้เราก็ทำรู้สึกดีใจ
ลาดบัวขาวนะคะ อ้า เรียบร้อยโอเค โอเค
นะครับได้เห็นพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชน
ยังไม่ทันส่งนะคะก็เปียกแล้วนะคะ
มาทำบุญ ด้วยกัน นะครับวันนี้แล้วก็มีพรรคการเมืองแล้วก็มาหลายพรรคเลยนะครับเราก็ทางวัดก็เปิดโอกาสให้ นะครับ เพราะว่าเป็นที่เป็นที่เป็นที่บุญนะนะครับและเป็นที่สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วทุกคนก็เข้ามา ทำบุญกันนะครับงั้นเราก็ระวังเรื่องโทรศัพท์ด้วยนะฝากเตือนกันและย้ำกันเพราะว่าบางท่านเดี๋ยวเดี๋ยวจะลืมเก็บโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์จะเปียกน้ำนะครับวันนี้เราก็ได้เห็นทุกคนนะครับพระสงฆ์ก็เปียกน้ำเหมือนกันนะครับวันนี้ก็เรียกว่าคลายร้อนอย่าลืมนะเรื่อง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 จิบน้ำอ่ะนะครับจิบน้ำบ่อยๆแล้วก็อย่าจะจิบน้ำไม่ใช่ไม่ใช่เป็นน้ำเย็นแล้วก็ดูดอึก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 อย่างนั้นอ่ะอากาศร่างกายเราร้อนเมื่อกระทบกับเย็นเนี่ยความเย็นเนี่ยมันทำให้การปรับตัวในร่างกายของเราเนี่ยไม่ทัน
มืดอ่ะมันมืด ถ่ายรูปฝั่งนี้ไหมคะ
นะพยายามสำคัญที่สุดคือบอกคอยบอกเด็กๆหรือลูกหลานเราไว้นะช่วยกันลูกหลานเราเพราะลูกหลานเราไม่รู้นะครับอาการที่จะฟ้องเราต่อเมื่อคืออะไรรู้ไหมตัวร้อนเป็นไข้นั่นคืออาการของเด็กแต่ถ้าอาการของผู้ใหญ่หน้ามืดนะครับหน้ามืดตามัวนะครับหน้ามืดอะไรครับก็มานะวันนี้ก็เห็นคุณเบิ้มนะครับมาตุล นะครับก็มาเอ่ออยู่ติดกับอะไรนะ
เขตสะพานสูงคุณมัทรสเป็น
อ๋อคุณนัทตัวปุ่นนะครับก็วันนี้ก็มานะครับก็โดยเฉพาะ อ่าโดยเฉพาะโดยเฉพาะคุณเบนนี่จำได้ปีที่แล้วมาสมัครสกใช่ไหมก็มาร่วมงานเอ่อ เอ่อเนี่ยแหละสรงน้ำพระนี่แหละปีเดียวนั้นเร็วมากเลยนะครับเพราะว่า คุณมัทุรสคุณเบนซ์น่ะนะเพราะปีที่แล้ว